แต้วณฐพรใส่บิกินี่แจกยิ้มสดใส ยอดไลค์พุ่งกระฉูด ไม่ถึงชั่วโมงทะลุแสน ทำเอาอินสตาแกรมของนางเอกสาวแต้วณฐพร ถึงกับลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้เห็นเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะใส่บิกินี่ตัวจิ๋วสีฟ้า ยืนแจกรอยยิ้มสดใสให้กับกล้อง ซึ่งภาพดังกล่าวนอกจากความแซ่บของแต้วที่มีให้เห็นแล้ว หลายคนยังโฟกัสหน้าท้องน้อยๆของเธอ เพราะกล้ามที่เป็นมัดๆแบบสวยงามไม่ดูเยอะเกินไป สมกับสาวสุขภาพดีที่ซุ่มออกกำลังกายมาตลอดนั้น ทำให้ภาพออกมาดูสวยงามไร้ที่ติ และที่สำคัญก็ไม่ต้องห่วงว่าคุณแม่จะหาไม้เรียวมาตีหรือไม่ เนื่องจากภาพเซตนี้แม่นิดเป็นคนถ่ายให้เองกับมือ งานนี้พอเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับได้เห็น ต่างก็เข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้กับสาวแต้วกันรัวๆ ภายในไม่ถึงชั่วโมงก็พุ่งทะลุแสนเลยทีเดียว ทั้งยังบอกด้วยว่ายอมในหุ่นทั้งแซ่บและเซ็กซี่ของเธอจริงๆ